ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ แชมป์เก่าก็คือโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ กับ ผู้ท้าชิงปีนี้เป็นหน้าใหม่นะครับก็คือโรงเรียนบ้านโกทา ก็ได้เตรียมทีมมาอย่างดีนะครับ ก็ได้สมศักดิ์ศรีของคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้
อะไรพี่พี่ปุ๊ก
แล้วครับกำลังจะเดินลงสู่สนามครับ โอ้โห เตรียมความพร้อม ทั้งสองทีมนะครับอยู่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจแล้วว่าใครจะแกร่งกว่ากันนะครับฝีมือพอๆกันคู่นี้ จะได้รับชมเกม มันเข้มข้นแน่นอนครับ ใครพลาด ก็ ต้องตามแก้นะครับอ่า ลงสนามแล้วก็เสียงปรบมือด้วยครับ ครับ ครับโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ ก็ผู้เล่นนะครับตัวจริงประกอบด้วยพิชิตศักดิ์จันทุดม ต่อไปครับกิติชัยทองทีครับรัชชานนท์วรรณชัย โสพลสังสาลีและผู้รักษาประตูครับจีรายุทธอุปชา ครับผู้ฝึกสอนคุณครูก้าวหน้าโสภักครับ ต่อไปครับโรงเรียนบ้านโกทาหมายเลขสิบเด็กชายกิจรัตน์สุภาสาร หมายเลขสิบเก้าปิวัฒน์ชมพู หมายเลขแปดชัยชัยนัทคำนึง หมายเลขยี่สิบเก้าเด็กชายปริวัติศรีชนะ และผู้รักษาประตูเด็กชายณัฐกรกุกแก้วครับ ผู้ตัดสินในวันนี้ครับทั้งสองท่านท่านแรกนะครับอาชันจัน และก็ท่านที่สองนะครับชาววลิตช่องงามครับ ก็สมศักดิ์ศรีครับคู่ชิงวันนี้ นะครับเกมก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเชิญ ผู้ที่อยู่ในละแวกนี้นะครับเข้ามาชมให้กำลังใจลูกหลานของท่านได้เลยนะครับ
สันติสันติ อ่า จับมือจับมือ อ่า อ่าโอเค มาดูทั้งสองทีม เป๊ะเป๊ะไปเอาไม้ให้หน่อยไม้ มาอยู่นั่นแหละ ไปทางโน้นลูก อ่าโกธามาฝั่งนี้
เอาชัยชนะกลับมาให้ให้ได้นะโอเคนะ
เอาละครับ มาชมเกมในคู่นี้ครับ เป็นคู่ที่ สมศักดิ์ศรีนะครับ
บอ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 มีปัญหา
แต่ละทีมก็ชนะมา
กีฬาเป็นเรื่องปกติ
แบบโอ้
เออผมเป็นอย่างผมมีปัญหา
สุดยอดจริงครับ โกทาได้เล่นก่อนนะครับ ในครึ่งเวลาแรก ครับ
เขาไม่ยิงก็วิ่งถ้าเขาไม่ยิงก็วิ่งเข้า
เป็นกลางเป็นกลาง ตัวนี้บอได้เป็นโคด
ไปลูก
โกทาบุกจาก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไม่ต้อง เออพอพอบอล
อ้าว โกทาคิกอินครับ
แขนมาดูเออ
นี่ครับโกทาโอ้ไม่ทันครับไม่รู้กัน ส่งต้นได้คิกอินครับบอลหน่อยครับเก็บบอลให้น้องด้วย
บอลในลูกบอล
โอ้บอลไปไหนหมด
โอ้ยพ่อว่าบอลกับมาสองสามหน่วย เอามาลูกนึง
อ่ะตรงต้นคิกอินครับ ต้นเบอร์ยี่สิบเอ็ดแม่โกทาไม่ธรรมดาครับนี่เบอร์แปด โอ้
เปเล่ออกบอลเร็วเปเล่ถอย
เบอร์แปดเบอร์สิบ ของโกทาเบอร์ยี่สิบเก้าในกองหน้าแผงหน้าของโกทาไม่ธรรมดาครับตกต้นมีเบอร์แปดครับ
แกนต่อแกน
เบอร์แปดซุปเปอร์บอล
บอลเขาจะคืนบอลไม่งั้นเข้าด้านหน้าเขา
มนแคนแก่นคูณ
เปเล่
ชุดกองหน้า เปเล่คุมหลังครับมา
ขึ้น
เปเล่เบอร์ขึ้นหลังให้สันติ ต่อบอลให้โอ้จ่ายบอลลูกนี้สวยงามโอ้เข้าเท้าของซุปเปอร์บอลนะครับไม่น่าพลาดเลยนะครับเอาโอ้โหโกทาสวนกลับลูกนี้เกือบเป็นประตู โอ้บอลครับบอล โอ้โหลูกสวนกลับของโกทาครับหมายเลขยี่สิบเก้า
พาบอลขึ้นมาเรื่อยๆ
ตรงต้นนี่เผลอไม่ได้นะครับ
เนี่ย
โอ้โกทาดักได้ครับตอนนี้เบอร์ยี่สิบเก้าโอ้แข็งแกร่งมากเลยทีเดียวโอ้โหตรงต้นสกัดออกข้างได้
บอล เปเล่เข้าไปหุบเข้ามาแทนด้วยเด้อดูตัวหลัง ไปดูไปดูไปดูดู
เป็นคิกอินของโกทา โกทาเปิดมาโอ้โหไม่มีใครแหมน่าเสียดาย ของตรงต้นสันติจ่ายออกซ้ายให้มนแคนแก่นคูณ จ่ายขึ้นมา
ไปก็ปล่อยเปเล่ตัวสุดท้าย
เปเล่ตัวสุดท้าย
บอลขยับ
เปิดบอยบอลหมายเลขแปดโอ้โห น่าเสียดายเป็นลูกคิกอินของตรงต้น ซุปเปอร์บอลแม่น่าเสียดายครับเป็นลูกเตะมุมของโต่งโต้น ต้นเล่นเร็ว จ่ายมาโอ้โอ้โห ผ่านหน้าประตู เป็นลูกคิกอินของโกทา บอลครับบอลไม่ต้องตาม คู่นี้สูสีกันมากครับ ใครมีจังหวะก่อนโอ้โหลูกนี้โกทาดักได้ เป็นลูกคิกอินของโต่งโต้นโกทาสกัดออกข้างกินแดนไปเรื่อยๆครับ โต่งโต้น เล่นเร็วครับเอ้พลิกบอลลูกนี้โอ้เป็นลูกฟาวครับ โอ้โห มนแคน เป็นเทคนิค รอสัญญาณนกหวีดจากกรรมการ โกทาตั้งกำแพง เตะโดยหมายเลขสิบเก้าสันติ เอาลูกนี้มันลูกสูตรครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้มองไม่ทันเลยครับแม่บนแคนยิงสวยงามมากเลยทีเดียวเป็นการจ่าย จากสันติครับโอ้โห มนแคน สุดยอดจริงครับ แหมไหวพริบดีมากครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโต่งโต้นนำโกทาไปแล้ว เป็นลูกคิกอินของโต่งโต้นครับดู อย่าเผลอ ว่ะทดสอบทดสอบทดสอบ โกทาได้คิกอิน เปิดไปลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ โอ้โหยังไม่พ้นเขตอันตรายว่าเกือบโอ้โหลูกนี้เฉียดเสาครับโอ้โห มีพระเสาครับพระเสาช่วย โต่งโต้นโดนบุกสวนกลับอย่างหนัก เอาละครับเริ่มปวดแล้วครับจิ้มมาลูกนี้โอ้โหได้มองครับโอ้โห โอ้ โกทาหมายเลขยี่สิบเก้าบุก แม่อันตรายครับลูกนี้ โต่งโต้นก็พยายามป้องกัน ช่วยกัน ต้นคิกยิงครับโอ้ได้โดนแล้วโอ้ยิงเลยมนแคนด้วยเท้าขวา เป็นเท้าที่ไม่ถนัดนัก โกทาบุกเร็วครับเข้า มือผู้รักษาประตู ยิงโอ้โหหมายเลขสิบเก้าสกัดไว้ทันนะครับ ไม่งั้นตรงต้นจะซัดไปอีก โอ้โหมนแคน นัดนี้เล่นอย่างดีเลยนะครับ รอสัญญาณครับ หมุนแขนโอ้โหสันติเอาเบอร์สิบของโกทาจ่ายให้ เบอร์แปดของโอ้โหล็อกลูกนี้เบอร์แปดกับเบอร์แปดครับนี่ตัวเท่ากันเลย ซุปเปอร์บอลเป็นของตรงต้น โกทาก็ไม่ธรรมดาครับเบอร์แปด วางเร็วครับเล่นเร็วครับโอ้โหเบอร์ยี่สิบเก้าของโกทากระโดดขึ้นมาซัดไม่โดนนะเบอร์สิบแม่ยังได้ยิงครับ โอ้ตรงต้นยังสกัดไม่ได้เอายังไม่พ้นเขตอันตรายแม่ ออกข้างไปแล้ว
มึงอย่าต้องลงมาตามมันควาย
เริ่มมีเสียงในฟิล์มแล้วซุปเปอร์บอลยิงตัวเดียว ยิงเบากันไปแม่ โอ้โห
เห็นไหมตอนแรกเขาพุ่งไปน่ะ ว่าค่อยๆแล้วมาฟัง
เสียงในฟิล์มเริ่มออกแล้วนะครับ โค้ชก็ เจ้านั่นไงไม่ยังไม่เป็นประตูครับลูกนี้โอ้อันตรายจริงๆครับ มีสตินะครับมีสติสตัง ตอนนี้บุกโอ้โหโกทาตัดบอลนั่นอีกแล้วโอ้โหสามเลยนะครับเนี่ย โอ้ตายแล้วป่ะ เอา เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ ถึงแม้ตรงต้นจะนำไปก็ตาม แต่ว่าเกมลุกของโกทานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โกทาได้คิกอินครับ โอ้โห กระพริบตาไม่ได้เลยนะครับคู่นี้โอ้โหไปแล้วครับสวนกลับลูกนี้โอ้ไม่ทัน
บอลนิ่งบอลนิ่งไม่ได้เล่นเดี๋ยวเริ่มลูกเล่น
เอา เปิดมาโกทาโอ้ตอนนี้สวนกลับนะครับกดตรงต้นไปแล้วโอ้โหบังดีครับสวนกลับแล้วครับเบอร์ยี่สิบเก้าของโกทาฝนแคนนนแคนยังอยู่กับเบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์สิบใจมาฝนแคนเกี่ยวขากันฟาวครับตรงนี้ เป็นลูกฟาวเอาให้อภัยกันครับ ลูกนี้เป็นลูกสูตร โค้ชสั่งยิงอย่างเดียวนะครับ ตรงต้นสั่งอุด ฟาวครั้งที่หนึ่งใช่ไหม ทีมละหนึ่งอ๋อฟาวครั้ง ทั้งสองทีมนะครับต่างคนต่างฟาวนะครับเอาขึ้นสกอร์ให้หน่อย
อย่าอย่าแตกยืนเฉยๆเลย
ฟาวหนึ่ง ต้นหนึ่ง โอเคขอบคุณ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ scoreboard โอ้โห สามเหลี่ยมแม่ ลูกอันตรายครับโอ้โห เอา จ่ายขึ้น ล็อกลูกนี้โอสันติจ่ายลูกนี้โอย้ายออกแม่ออกไปอ้าวคิกอินแล้วครับ ต้องเร็วครับต้องเร็วเปลี่ยนครับผิดจุดผิดจุดอ่ะเปลี่ยน ลูกไม่นิ่งครับลูกไม่นิ่ง ตรงต้นได้คิกอินครับ อ่าบอลต้องนิ่งนะครับ โกทาเบอร์แปดครับสวนมาจ่ายมาเยอะยี่สิบเก้าโอ้โห สันติสกัดไว้ได้เบอร์สิบเก้าของตรงต้น แม่เบอร์ยี่สิบเก้านี่ก็ ของโกทา บอลนิ่งเบอร์สิบเก้าลงมาแล้วครับบุกลุกเต็มที่เลยนะครับโอ้โหโอ้ยังนวดโอ้สกัดออกมาได้ เอา บอลคู่นี้ บอลคู่นี้มันมากเลยทีเดียว คิกอินของโกทาจิ้มมา ไม่พลาดไปแล้วครับสวนกลับแล้วครับจ่ายบอลไปโอ้จ่ายแรงเกินไปนะครับโอ้โหไม่รู้กัน สวนครับ ตรงต้นตรงต้นตรงต้น เป็นคิกอินของตรงต้นเอาเอาสวนกลับแล้วนะครับตอนนี้โกธาบุกไม่ออกครับยังไม่ออกโอ้โห ตรงต้นก็ไม่ยอม เล่นเร็วครับโอ้โห ไม่ผ่านผู้รักษาประตู ไปแล้วครับโอ้โหเอา เอาเอาเอาโอ้โห ไอ้ลูกเตะมุมของตรงต้น โอ้ ถอยไปอีกครับ เอาเล่นแล้วครับโอ้ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมต่อ แบต ตอนนั้นมันแดงมาที่เบื้องข้างหลังเห็นไหมนะตัวรับ ตัวรับมันแดงมันก็สิ เอาละครับมาชมกันต่อ โอ้โห คู่นี้มันเลยทีเดียว อ่าผู้รักษาประตูของตรงต้นจะจ่ายบอลสั้นมาขวางสนามมาเอา ดูดีๆครับโตเอายังตัดได้ครับ ซุปเปอร์บอลไม่ให้ออกเบอร์แปดของเอาเบอร์สองของตรงต้นโอ้โห หมดเวลาในครึ่งแรกครับพักชมโฆษณาสักครู่ ตรงต้นยังนำโกธาไปหนึ่งศูนย์นะครับ
ชมพูนะครับกางเกงขาวนะครับโต่งต้นในชุดสีแดงนะครับกางเกงสีดำ
เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับตอนนี้เกมของเรามันเลยทีเดียว
การ เป็นคู่ชิงที่มันนะครับ <laughs> เป็นรายการที่สุดยอดนะครับรายการนี้รายการหนึ่งนะครับที่ นักกีฬาน้องๆเด็กๆนะครับได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน อ่าเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับเป็นทางโกธานะครับบุกจาก ซ้ายไปขวานะครับอ๋อแล้วตรงต้นเป็นคนเล่นนะอ๋อครึ่งหลังนะครับอ๋อ การให้สัญญาณแล้ว
โอ้ทักทายลูกแรกนะครับ
ยิงทันที เข้ามือผู้รักษาประตูออกมาเลยยังติดที่หมายเลขสองของตรงต้นพลิกไปแล้วยิงหรือเปล่าลูกนี้
โอ้โห ไอ้แม
ไม่ทันเพื่อน่แล้วนะครับประตู บังออกไปโกธานะครับ ประตูรูปร่างใหญ่เลยครับหมายเลขหกสิบหกเอินเข้ามาหาเพื่อนยังติดผู้เล่นของตรงต้นอยู่เปิดออกไปด้านซ้ายทันไหมไม่ทันนะครับ ลูกคิกอินของทางโกธามองหาเพื่อนโยนเข้ามา
โอ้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 เกือบ
โอ้โห
โอ้โห มัวแต่
ข้ามคานออกไปนิดเดียวนะครับนะประตูได้เลยเซฟด้วยสายตาครับลูกนี้อ่ะดูเล่นสั้นไปให้เพื่อนหมายเลขสิบเก้าพลิกได้ไหม
แม่เกี่ยงกัน
เป็นลูกคิกอินของทางโกธาอยู่นะครับมองหาเพื่อนแล้วเปิดเข้ามายังติดกองหลังยิงลูกยิงอีกทีหนึ่งก็ยัง เป็นลูกคิกอินของทางตรงต้นนะครับ โดยหมายเลขสิบเก้ามองหาเพื่อนแล้ว
เกมรับของโกธาก็ไม่ธรรมดา
เป็นขวางออกมาแล้วดูที่ยี่สิบเอ็ด
เกมลุกของตกต้นก็พยายามที่จะ
ยี่สิบเอ็ดพลิกทีหนึ่งได้ไหมยังติดผู้เล่นของทางโกธาอยู่
ไปแล้วครับโอ้ ดึง
บังกันอยู่
ไป
ก็ยังได้อยู่ครับยี่สิบเอ็ดเปิดผู้เล่นก็ยังติดที่ตรงกลางอยู่
นู่น บอล ช้า ไปบอล
อ่ะลูกนี้เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ
แฮนด์บอลครับ
ลูกฟรีคิกของทาง ตรงต้นนะครับในระยะหวังผลเลยนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ได้ลูกแรกก็ลูกฟรีคิกนี่นะครับเล่นสั้นแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ ทางโกธาต้องจัดกำแพงให้ดีนะครับ เซตโซนให้ดีนะครับโซนผู้เล่นดี
ยัดเข้าไปเลย
การให้สัญญาณแล้วเปิดมาอยู่พลิกอีกทีนึง
บอล
ข้ามกลับมาให้เพื่อนอ่ะมาทางโกธาจะพลิกได้ไหมดึงมาลูกนี้สวยเลยไม่จิ้มลูกนี้ โอ้ ออกข้างไปก่อนนะครับเป็นลูกคิกอินของทางโกธาบุกหนักเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยแก้เกมมาใหม่นะครับหวังจะตีเสมอให้ได้ก่อน
เร็วบอลเร็วเร็ว
เปิดยาวมา ข้ามไปถึงผู้รักษาประตูของโกธามาก็ติดเหนียวแค่ลูกเดียว ทางตรงต้นจะเล่นคิกอินเปิดไปหาเพื่อนยังติดที่โกธาโกธาตักบอลได้ลูกนี้ ส่งให้เพื่อนก็ยาว นะครับ มาให้เพื่อนยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเล่นสั้นมาให้เพื่อนเปิดเข้าตรงกลางยังติดผู้เล่นของโกธาอยู่มองหาเพื่อนส่งมาลูกนี้ โอ้โห เปิดเร็วไปแล้วให้เพื่อนที่หมุนแขนหรือเปล่าหมุนแขนโดนพลิกได้วันนี้เปิดยาวมานี่
เอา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 โอ้
โอ้ ยังติดมือผู้รักษาประตูเล่นเร็วไปก็ไม่ถึงเพื่อนอีกนะครับ ลูกคิกอินของทางตรงต้นนะครับเล่นสั้นให้เพื่อนที่มนแคนหรือเปล่าเปิดเข้าตรงกลางยังติดผู้เล่นของทางโกธาอยู่ อ่าลูกนี้ก็ หลบบอลไว้ดีเลยนะครับ ขวามือพลิกอีกทีหนึ่ง ส่งให้มนแคนมนแคนใส่เข้ามาลูกนี้ ยังติดผู้เล่นของทางโกทางยกได้เพื่อนมาที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดจะพลิกได้ไหมหวังอยู่โอ้พลิกลูกนี้สวยเลยเข้ามาตรงกลางจ่าย
โอ้โหเบอร์แปดของโกทา
เปิด
ไม่ธรรมดาโอ้โหสกัดออกมาได้
ออกไปก่อน ทางโกทาบุกหนักเลยนะครับครึ่งหลังนี้ ผมจะตีเสมอได้ก่อน
บอลไม่นิ่งเนี่ยตรงต้นมาเล่น
มีการเล่น ลูกที่ไม่นิ่งนะครับ
ขอเวลานอก
เอ้าแสงแดดที่ร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้ ผมไม่รู้จะออกทางไหนเลยนะครับคู่ชิงคู่นี้ ถือว่าสูสีคู่ขี้กันมากเลยนะครับ แต่เป็น ทางโต่งโต้นที่ได้เปรียบอยู่นะครับยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
มาสันติมา
โกทาก็หวังจะตีเสมอให้ได้ก่อนหมดเวลานะครับหรือจะดวลจุดโทษนะครับ การเล่นของ โต่งโต้นเปิดเข้าไปวันนี้ยังติดผู้เล่นของทางโกทาเป็นลูกที่เล่นสั้นไปเพื่อนสิบเก้ายิงทันทีไม่ติดเพื่อนโยนโด่งมาเลยยังติดหัวผู้เล่นของทาง มองหาเพื่อนแล้ว ยกเข้ามาลูกนี้
ไปบอลไป
ก็ยังไม่เข้าทางของทางโต่งโต้นอยู่
อืม ไปบอลไปบุกบุก
ถือไปสาประตู เล่นสั้นมาที่
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งโอ้โห
โอ้โหลูกนี้สวยมากครับ
เอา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 โอ้ยเกือบเป็นประตูโอ้โห แหม
อ่า
เดี๋ยวเป็นลูกเตะมุม
ผม สลับนะครับ ลูกคอร์เนอร์ครับลูกเตะมุมของทาง โกทามองหาเพื่อนแล้วเปิดเข้าไปนี่เข้ามือสาประตูเล่นได้ทันทียก
เอาเลยซุปเปอร์บอย
ยังสกัดไปได้อยู่ลูกนี้น่าจะออกไปก่อนนะครับ ทางของโต้นนะครับโดยหมายเลขสิบเก้ายกขึ้นมายิง
ยิงเออเออ
สามประตู
ไปเละ
ยกมาได้
เอาได้ไปได้ไปแล้วคนนั้นนะ โอ้โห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 ระวัง ระวัง
โอ้โหหมดแกนสกัดทิ้งไปเลยอ่ะมีผู้เล่นเจ็บนะครับ
มีเจ็บครับ
อ่าตอนนี้ผู้เล่นเจ็บจะหยุดเวลานะครับอ่า
ครับลูกนี้
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเดี๋ยวให้อ่าอาจารย์ดูก่อนนะครับ
เอาละครับมาชมเกมกันต่อ ยังเล่นได้ต่อ
อุดทางให้นะครับ อ่านะครับ
แคนแคน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับรอสัญญาณนกหวีดจากอาจารย์ใจเย็นครับมันยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ จะเริ่มงานบวกแล้วสักหน่อยนะครับรอสัญญาณจากอาจารย์นะครับ ลูกพลิกของทางโกธานะครับลูกนี้ ยกเข้ามา
โอ้ เป็นประตูจนได้ครับ โอ้โหเป็นประตูตีเสมอของเบอร์แปดครับโอ้โห นี่ เสียง่ายๆเลยนะครับ
อีกแล้วนะครับ
เอาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มันแล้วครับทีนี้ตรงต้นนี่จะ เป็นไงครับเอา หลุนกันแล้วครับโกทาก็ยังบุกนะครับแม่
โดนสกัดไปได้นะครับ
กองเชียร์ของทั้งสองทีมก็
ตอนนี้สถานการณ์มาเท่ากันแล้วนะครับ
สุดยอดจริงครับเอา
อยู่ที่ประตูต่อหนึ่งนะครับมาที่หมายเลขสอง
ตรงต้นบุกไปยังไงเอาสวนกลับแล้วครับเกมบุกของโกทาโอ้โหดึงหนึ่งจังหวะโอ้โหไปแล้วครับโอ้ นี่
ติดกองหลังของ
เบอร์แปดดึงบอลตรงนี้โอ้โหของโกทานี่ไม่ธรรมดาไปแล้วครับทีม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
เดินหลังไปเอา
โอ้โห
ซะก่อนนะครับลุกขึ้นมาได้ โอทามองหาเพื่อนแล้ว รับแล้วยกมาได้
ไปสันติเอา
ต้นลงมาตีเสมอได้ก็บุกทันทีเลยนะครับตรงนี้รอการบุกเลย
เอาเอาเอาโอ้ย
มาเล่นกับทางผู้สาประตูของทางส่งต้นนะครับนี่ตั้งมาให้เพื่อนที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดจ่ายเข้าตรงกลางสิบเก้า สิบเก้าก่อนไปที่มนแคนมนแคนจะพลิกได้ไหมเปิด โอ้ ลงมาแล้วที่เอายังติดผู้สาประตู
ไปบอลไป โอ้โห
โอ้ยังไม่ได้ ต้องนำก่อนต้องลูก
ตอนนี้โกธาบุกอย่างหนักเลยทีเดียว ฟาวครับ
การฟาวนะครับลูกนี้ การให้สัญญาณ ลงไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นลูกฟรีคิกนะครับของทาง
ฟรีคิกของโกธาครับลูกนี้ลูกอันตรายเลยทีเดียว
โกธานะครับ นี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับของทางโกธา นะครับ
เปเล่ไม่ต้องไปวิ่งกับเขา
กำแพงให้อยู่
เล่เล่
จังหวะนี้ เก็บให้สัญญาณแล้วเปิดเข้าไปที่ยิงลูก
โว้ยเกือบเป็นประตูครับมาแฮนด์บอลเอากรรมการไม่เป่าครับเล่นครับโอ้โห
ไม่มีเสียงนกหวีดนะครับน้องๆยังหยุดเล่นนะครับ ฟังเสียงนกหวีดจากอาจารย์อย่างเดียวโอ้โห มาอีกครั้งหนึ่งนะครับของทางโกธาพลิกมาด้านซ้ายมือยิงแล้ว
โอ้ยังมือเร็วครับโอ้โห ยังไม่ ยังไม่พ้นเวทอันตรายโอ้โหท็อปก็ยังมีสติดีครับโอ้โหโอ้เจ็บโอ้โห
เป็นลูกฟาวนะครับยกเท้าสูงแน่นอนครับ
ใบเหลืองครับลูกนี้
มนแคน <laughs> จังหวะนี้นะครับอันตรายนะครับ
ทั้งฟาวทั้ง แม่ ใบเหลืองด้วยนะครับ
ผมก็จะเจ็บด้วยนะครับมนแคน
ใบเหลือง
ทั้งเจ็บทั้งได้รับใบเหลือง <laughs> จังหวะนี้
<laughs> ได้สองเด้ง
ยกเท้าสูงไปหน่อยนะครับมนแคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หนที่สองหนที่สามแล้วนะครับของทาง
เดี๋ยวดูเบอร์แปดดีๆ
ต้นนะครับ ลูกฟรีคิกนะครับก่อนลูกนี้จับตาดูให้ดีนะครับมีโอกาสยิงไกลได้เลยยิงลูกนี้
โอ้โหชนคานอีกครั้งหนึ่งแม่ลูกอันตรายมากครับหลายครั้งแล้วครับ
ผู้สาวประตูเซฟ้
โอ มีพระคานได้
มองด้วยสายตา
โอ
ประตูมองหาเพื่อนต้องเล่นตั้ง
้ ตั้งสติไปเลยตั้งสติ
ที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นผู้ยางหมายเลขสี่สิบเก้า
ไปเลยขึ้นหนักขึ้น
ให้ เซ็ตบอลกันขึ้นไป มองหาเพื่อนแล้วตอนนี้
ไปข้างหน้านู่น
โกธาตั้งส่วนรับอย่างเหนียวแน่นนะครับมาลงไปครั้งนั้นบนแคนบนแคนมองหาเพื่อน
สันตินู่นบอล
เปิดอีกทีนึงยังติดผู้เล่น
บอลขึ้นไป สันติจ่ายขึ้นไปเอาออกทำไมมันไปนู่นได้อยู่
ก่อนนะครับทางโกธา มองหาเพื่อนแล้วจะเปิดยังไงยิงมาแล้ว
ไป
ก็ยังไปเข้าทางของผู้เล่นของทาง
อ้าวเป็นลูกจ่ายคืนครับเป็นลูกโทษของตรงต้นครับโอ้โห
เป็นลูกฟรีคิกสองจังหวะนะครับ ไป ตามกติกาครับกติกาครับจังหวะนี้นะครับนะ อ่าแล้วเจตนาคืนหลังนะครับผู้รักษาประตูด้วย
ลูกสองจังหวะครับ
ฟรีคิกนะครับเล็กฟรีคิกนะครับอ่าเป็นลูกสองจังหวะนะครับยิงจังหวะเดียวเข้าไม่ได้นะครับต้องไปสักสองครั้งนะครับถึงจะเข้านะครับ อ่าการชูมือขึ้นนะครับยิงจังหวะเดียวแต่ไม่เป็นประตูนะครับต้องเป็นลูกฟรีคิกสองจังหวะนะครับอ้าวชงลูกนี้ เซฟหลังในทางโกธาเริ่มต้นมาทันทีหมายเลขสิบหมายเลขสิบคุมบอลอยู่คืนหลังไปให้ผู้รักษาประตู ยกออกมาโอ้โหลูกนี้แรงแล้วนะ
หมดเวลาในครึ่งหลังครับเรามาลุ้นจุดโทษกันนะครับ
ผลปรากฏว่าเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ก็หนีกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในการ
ไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบยิงฝั่งนี้นะครับยิงจุดโทษนะ เพราะว่าแดดมันส่องตาไปฝั่งนู้นยิงฝั่งนี้
แข่งในเวลา
เลือกยิงก่อนยิงหลังแค่นั้นนะ เหลืองนะครับ ดำนะ ยิงก่อนหรือเซฟก่อน ยิงก่อนเราเซฟก่อนนะครับ
ต้น ต้นต้นได้ยิงก่อนนะครับมา
ถูกยิงหลังนะครับ แบบนี้ก็จะชี้ ผมไม่รู้แล้วว่าใครจะได้แชมป์นะครับในกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสูสีกันมากคู่นี้ นะ
มาลุ้น จุดโทษกันนะครับว่าใครจะได้แชมป์ในปีนี้นะครับ
ผู้รักษาประตูเชิญพบอาจารย์เอ็มเลยนะครับชี้แจงกฎกติกานะลูกอ่าเชิญนะครับผู้รักษาประตูไปเลยครับ
ตอนนี้กรรมการกำลังแนะนำนะครับในการจับประตู
การเซฟกันทั้งคู่นะครับ ขอยังอยู่ในเส้นนะครับไม่ได้นะครับ อ่าเราดูสัญญาณอย่างเดียวนะครับ
ตรงต้นได้ยิงก่อนนะครับ ไม่เข้าโอ้โห เอาละครับสันติยิงไม่เข้าครับแม่ ต่อไป
ไม่เข้านะครับ
มาดูโกทาครับหมายเลขแปดนี่ไม่ธรรมดาจริงครับนี่ ตัวเล็กแต่คล่องตัวนะครับ
ทำได้ไหม
เข้าไปแล้วโอ้โหเบอร์แปดของโกทา แม่ยิงนำขึ้นไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โกทา ยิงเข้าไปแล้วนะครับ โกทาออกนำไปแล้วนะครับ
ตรงต้นต้องเข้า
โต้นะครับแชมป์เก่านะครับโต้เนี่ยอ่า คนที่สองน่าจะเป็นมนแคนนะครับ
มนแคนว่ายังไง
อ่า ยิงเข้าก็อยู่ต่อไปนะครับ
ต้องเข้าครับ ไม่เข้าเองโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห
ยิงสองลูกไม่เข้า อ่ะยังเหลือ
ไม่เข้าสักลูกเลยตรงต้นแม่
อ่า นะครับ
ดูนะครับโกธาน่าจะเป็นแชมป์แล้วนะครับนี่ถ้าเข้านี่ปิดฉากเลยนะครับ
ไปที่ผู้รักษาประตูของตรงต้นแล้วนะครับ
โอ้โหโกธาปีนี้มาดีมากเลยนะครับ เข้าไปแล้วโอ้โห โกธาเป็นฝ่ายชนะนะครับแม่
จุดโทษไป
โอ้โหน่าเสียดายครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับแชมป์ปีนี้น่าจะตกเป็นของโกธา
ตรงต้นพ่ายแพ้ เปลี่ยนแชมป์นะครับแชมป์เปลี่ยนมือแล้วนะครับโอ้โห
รองแชมป์จะเป็นตรงต้นนะครับ แชมป์เก่ารักษาแชมป์ไว้ไม่ได้นะครับ
ตรงต้นรักษาแชมป์ไว้ไม่ได้นะครับโอ้โหโกธาเป็นแชมป์ปีนี้ครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอโทษกันแล้วเชิญพักผ่อน
เอาละครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม
ทั้งสองทีมนะครับ